ค่ะ
สำหรับการส่งออกข้าวของไทยเนี่ยเพิ่มขึ้นนะฮะร้อยละ 33 ครับ มีแนวโน้มในการส่งออกได้ตามเป้าก็คือที่7 ล้าน 5 แสนตัน นายกจึงได้สั่งการให้มีการควบคุมคุณภาพ
ค่ะ
และก็เพื่อคงชื่อเสียงข้าวไทยในตลาดโลกครับ ซึ่งทางนายอนุชาบูรพชัยศรีรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมือง ปฏิบัติหน้าที่โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีครับ ก็เปิดเผยว่านะฮะทางพลเอกประยุทธ์นะครับนายกเนี่ยก็ยินดีที่ได้ทราบจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องว่าการส่งออกของข้าวไทยช่วง 10 เดือนของปีนี้ก็คือตั้งแต่มกราคมถึงตุลาคมที่ผ่านมาเนี่ยแหละครับ มีปริมาณเพิ่มขึ้นร้อยละ 33 มีการส่งออกข้าวขาวมากกว่า 400,000 ตัน หรือคิดเป็นสัดส่วนเพิ่มขึ้นร้อยละ 44 ส่วนใหญ่ครับส่งไปไหนบ้าง มีส่งไปอิรัก ส่งไปจีน ไปญี่ปุ่น ไปแองโกลา ไปโมซัมบิก ไปแคเมรูน และมีการส่งออกข้าวนึ่งเพิ่มขึ้นร้อยละ 21 โดยเป็นการส่งไปตลาดหลักในแอฟริกาครับ เช่นที่เบนิน แอฟริกาใต้ บังคลาเทศ เยเมน แคเมรูน และก็ไนเจอร์ ทั้งนี้ทางกระทรวงพาณิชย์โดยกรมการค้าต่างประเทศได้หารือ และเห็นชอบร่วมกับสมาคมผู้ส่งออกข้าวไทย ให้ปรับเพิ่มนะครับ เป้าหมายการส่งออกข้าวไทยในปี 65 นี้ จากเดิมเนี่ยที่กำหนดไว้นะครับ 7 ล้านตันเป็น7 ล้าน 5 แสนตัน เพิ่มขึ้นอีก 5 แสนตันครับ ซึ่งคาดว่านะครับผมก็ในเดือนที่ผ่านมาคือเดือนพฤศจิกายนเนี่ยการส่งออกข้าวเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ7 ล้าน 5 แสนถึงประมาณ8 แสนตันแล้วนะครับ เนื่องจากผู้ส่งออกนั้นยังมีสัญญาที่ค้างส่งมอบจากเดือนก่อน ประกอบกับตลาดที่สำคัญยังมีความต้องการการนำเข้าข้าว เพื่อใช้ในช่วงของเทศกาลคริสต์มาสปีใหม่และก็ตรุษจีนในช่วงปลายเดือนมกราคมปีหน้าแหละครับ ซึ่งนายกก็ได้กำชับทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องร่วมกันส่งเสริมศักยภาพด้านการผลิต คุณภาพและก็การขนส่ง เพื่อส่งออกข้าวไทยอย่างเคร่งครัด และก็เพื่อคงชื่อเสียงข้าวไทยในตลาดโลกให้ดีอยู่เสมอนั่นเองแหละครับ